เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ อาหารของอีสานขนานแท้ น้องวรินทร์เฮ็ดหยังสู่กินค่ะ
แกงแมงนางงำใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ
ป๊าดแมงระงำไหมค่ะนานๆได้กินทีเด้อค่ะน้องวา
แม่นค่ะ
นี่น้องวา
มีแต่ตัวใหญ่ๆเป่งๆเลย
จ้ะ ตอนนี้ตำพริกกินแล้วน้องวา
จ้ะ
เตรียมเครื่องค่ะนี่หน่อไม้ส้มจ้า กินหน่อไม้ส้มนี่ก็อุ้ยของเข้ากันเลยค่ะน้องวา แกงแมงระงำค่ะพี่น้องนี่ พอดีไปซ่อนกุ้งค่ะซ่อนกุ้งกับยายไผ่ตะปู น้องวาลินพี่หมี พากันได้แมงระงำมาเลยสิมาแกง ใส่หน่อไม้ส้มสู่กินซะใส่ใบอีตูเนาะแซ่บๆกับพี่น้อง
จ้ะ
อาหารของคนอีสานเฮา หากินง่ายๆค่ะเฮ็ดกินง่ายๆ
เดี๋ยวเพิ่งเนี้ย
เดี๋ยวเบิ่งน้องฟ้าเพราะว่าแมงระงำ
นั่นแน่
เป็นหยัง
นั่นแน่น้องงำหน้านั่น แล้วบีบท้องสิดิดดักออกเลยนั่นน่ะ
นั่น โอ้เขารีหน้าไว้ติเขามอหมายเนาะน้องว่าเบิ่งอีกตัวดู
แมน
โอ้ที่เพิ่นเอิ้นว่าแมงหนางำเป็นแบบนี้ติ
จ้า
อ๋อ
อ่ะตัวนี้คือบ่ออกตัวนี้เสียงหน้าดีแท้อุ้ย
โอ้
น้ำกระเด็น
มันเป็นหยังมัน
นี่แน่ นั่นเด้ เด้
โอ้เพิ่นง่ำหน้าเหมือนคือเป็นขากรรไกรมันแท้
เหมือนหน้ากากนะคะ
อ๋อนั่นน่ะค่ะน่ะเห็นบ่ค่ะเพิ่นเอิ้นว่าแมงหนางำ
นั่น
เหมือนเขาง่ำหน้าไว้เห็นบ่โอ้ยคนอีสานเฮานี่ก็คิดแนวหาตั้งชื่อเนาะน้องว่า
จ้า <laughs> แม่นค่ะแมงหนางำ
แมงหน้างำหน้าง่ำประมาณนี้บ่
กะสิประมาณนั้นล่ะค่ะแต่อาจจะเอิ้นเพี้ยนๆกันไปเนาะ
จ้า
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องดูค่ะ มีแต่ก้อย
แต่ว่ามีหลายๆคนบอกว่ามันเป็นตัวอ่อนของแมงปอเด้ แมงตะโปก
อืม แม่นค่ะแม่นเราได้ยินว่าจั่งซั้นคือกันค่ะดูค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องพอดีไปซ่อนกุ้งค่ะไปซ่อนกุ้งก็เลยได้อันนี้แมงอันนี้มาพร้อมแมงหนางำมาพร้อมก็เลยสิพากันมาแกงกุ้งกับก้อยสู่กินแล้วเนาะค่ะ
แต่บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นไอ้โม่งนำบ่
อืม
อาจสิเอิ้นได้หลายหลายชื่อ
จ้ะค่ะ
จากคนละพื้นที่กันเนาะ
จ้ะ
เหมือนคล้ายๆว่าได้ยินเขาเอิ้นไอ้โม่งนี่แหละขออนุญาตทุบตะไคร้แป๊บนึง
ซ่อนกุ้งก็ได้แก้วกุ้งสู่กินได้แมงนางำมาพร้อมกันมาแกงแมงนางำสู่กินจ้าแกงใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวค่ะรอขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีปรุงไปพร้อมๆกันกินไปพร้อมๆกันค่ะ แนวกินแซ่บๆแนวกินของคนอีสาน
ผู้ใดลักอาวุธจอมยุทธเนาะมาเนี่ย
เดี๋ยวค่ะน้องว่ามีดเด้อคุณ
น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ หน่อไม้ส้มลง เปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดเนี่ยงานนี้ โอ้ค่อยกลืนน้ำลายแม่
หน่อไม้ส้มนี่โอ้เฮาแกงใส่ไก่บ้านแจ่วเนาะน้องว่า
ส้มน้ำกันนี่ละอ่ะ
แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเรา ต้มหน่อไม้ส้มให้มันจืดจักหน่อยนะคะเพื่อมันมีรสขม
จ้า
จ้ามันจืดแล้วค่อยเอาแมงใส่
ต้มหน่อไม้ให้มันจืดจักหน่อย
จ้า
จ้า
พริกเขาสิใส่เดี๋ยวนี้ก็ได้ค่ะพร้อมด้วยตะไคร้ นี่ค่ะ เครื่องปรุงแกงหน่อไม้ส้มนี่ง่ายๆค่ะไม่ได้ใส่อย่างมากมายเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ปลาร้าอยู่แล้วค่ะ ตะไคร้ นี่ใส่เลย รอมันเดือดบึ้ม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 เลยค่ะ มันสิมีแค่ชูรสกับเกลือแค่นั้นค่ะ
จ้า ใส่พวกใบผักอีตูเข้ากันปะยังค่ะพี่น้อง
จ้า ตบท้ายด้วยผักอีตู
เฮ็ดเมนู
ตามสไตล์แกงหน่อไม้ส้มบ้านนอกเขานี่แหละค่ะ
จ้า
เพียงแต่ว่าหน่อไม้ส้มนี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูค่ะบ่ว่าจะแกงใส่ไก่ผัดใส่เนื้อใส่หมูก็ได้ค่ะแซ่บ แกงใส่ปลาก็ดี
แจ่วได้แฮ่งแซ่บ
แจ่วอยู่กับแซ่บ หน่อไม้ส้มซิมเมื่อกี้นี่จืดได้ที่แล้วค่ะ ส้มอ้อยมอย ใส่แมง หนังงำลงไป โอ้ยหอม จ้ะ นี่ก็เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านอีกแล้วค่ะ แขนงหนึ่งพ่อแม่เพิ่นพากินมาแต่ไหนแต่ไรเนาะแต่ตะปุตะปูพุ่นละ ในอีสานคะแนนแท้เลยค่ะ
นานๆสิได้กินทีเด้อค่ะน้องว่า
สบช่วงเติบตัว
จ้า
หอม
เข้ากันแล้วมันๆเนาะ
จ้ะ
รสชาติมันๆเราไปคั่วไปทอดเนาะ
นี่ก็ จ้ะมัน ก็บ่สุกยากเนาะค่ะ เอ๊ เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันนะคะ หอมเลย ส้มพอดี ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะเพราะว่าความเค็มของเกลือที่มาจากน้ำมันส้มก็มีอยู่แล้วค่ะ ใส่นิดนึง
มาเด้อค่ะพี่น้อง มาชิมฝีมือเชฟวาวา
<laughs> มาหากินด้วยกันได้ค่ะ
เพิ่มเติมความแซ่บนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะเชฟวาวาคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บ
ใส่ชูรสลงไปค่ะ
ปรุงแล้วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มนี่เพิ่นบ่ให้เอาอันปลาร้าใส่
แม่นค่ะแล้วก็จะตามด้วย อันนี้ ผักอีตู้จ้ะ ผักอีตู้เว้าคำๆกับผักขี้ซอ ถ้าเว้าไปเนี่ยจากน้อยกับแมงลัก ถ้าเกิดว่าเว้ากลับถูกจับทันทีค่ะ
ว่า
ลักแมง
<laughs> ผักขี้ซอนี่ไปว่าจั่งใดน้องวา
เอาขี้ซอกับขี้ตู้นวะ
ขี้ตู่โอ๊ยรับมุกน้องวาเด้อค่ะ แฟนคลับทางใดก็ได้ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาชิมกัน
พร้อมเสิร์ฟ นี่เนี่ย โอ้ยหอม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หาใดในเล่าจะเท่าคาบนี่
โอ้หอม หอมหอมเลยค่ะหอมหลาย
กับข้าวคาบนี่มื้อนี้ค่ะ
นี่ค่ะนี่
พี่สาวอีสานเคยกินบ่ค่ะ
เคยกินอยู่ค่ะพี่น้องเคยกินอยู่ค่ะจ้ะเคยกินน้องวา
แม่นบ่ โอ้แสดงว่าเกิดโดนคือกันเด้เนาะ
โอ้ ของแซ่บอีสานเราตัวน่ะค่ะน้องวา
นี่ค่ะ
เป็นรสชาติมันๆได้รสชาติน้ำ
เป่าก่อน
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะ เชฟวาคนเดิมก็เฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่กิน
ข่อยบ่แบ่งไผไปบ้านกันเด้อ
เอาเว้
มื้อแซ่บ
ย มาเด้อค่ะแฟนคลับค่ะ
สุดยอดค่ะสุดยอด
มาค่ะน้องวาตักใส่เลยค่ะตักใส่
มาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อแลงนะ
ค่ะ แซ่บๆเอามาใกล้นะถ้วยเออเดี๋ยวสิได้จับภาพ
บื้อพุ่น ฮ้อนลืมไป
อุ๊ยร้อนเอาจะอันนั้นมาลองค่ะอันนี้มาลอง มีน้ำลองบ่ ได้เอานั่นก็ได้อะ โอเคค่ะ
นี่ เปลี่ยนสภาพจากฝาหม้อมาเป็นที่รองจานค่ะไปบ่ทันค่ะ หิวแฮง
ค่ะแนวแซ่บๆมาเด้อค่ะพี่น้อง เชฟว่าเฮ็ดสู่กินมีแต่แนวกินแซ่บๆค่ะ
เหลี่ยมตา
ค่ะ
นะคะ มาค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอ้ยตัวใหญ่โอ้ยเอาตัวใดดี
แซ่บๆแล้วค่ะน้องวา ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า
จ้ะ
ได้
ไปน้ำกันอำลำมัน
สุดยอดเลยแม่นบ่
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเมนูแซ่บๆจากน้องวากับสาวอีสานบ้านทุ่ง หาอยู่หากินเนาะค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆอาหารพื้นบ้านของเรา
แม่นค่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ
ของแซ่บอีสานค่ะของแซ่บอีสานพี่น้อง
ผู้ใดบ่ทันได้เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ผู้เคยกินแล้วก็ แซ่บคือกันบ่น้อ ค่ะ
ผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลน่ะน้องวามาเด้อค่ะมาเด้อชวนพี่น้องมากินนำกัน
จ้า ค่ะ ถ้าจังใดสำหรับมื้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตไปกินกันนะมันสิเย็นก่อน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า